คุณผู้ชมคะวันนี้เซนพาคุณผู้ชมมากันที่งาน Home Builder Expo 2013 นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีที่ดินแล้วก็สนใจอยากจะสร้างบ้านเป็นของตัวเอง งานนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ มีราคาบ้านตั้งแต่ล้านไปจนถึง100 ล้านกันด้วยนะคะ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือเจ้าหุ่นยนต์ที่กำลังขนอิฐแล้วก็ขนทราย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าเจ้าหุ่นยนต์นี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับงานนี้กันค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้เซนเจอกับคฤหาสน์หรูน่าอยู่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่ไอค่ะ จะสอบถามว่าบ้านหลังนี้สร้างในรูปแบบสไตล์ไหนคะพี่ไอคะ
บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะครับ
ค่ะ
ก็ชื่อของบ้านคือคาซาอิบิซ่าครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่1ไร่เศษๆนะครับ
อืม
ก็ประกอบด้วย5ห้องนอน6ห้องน้ำครับ
ค่ะ และนอกจากนั้นก็จะมีโรงรถด้วย
ประกอบด้วย ครับ ประกอบด้วยโรงรถ6คันครับ ด้านหน้าทางเข้าก็จะเป็น drop off นะครับสำหรับที่จอดรถครับ เข้ามาก็ภายในบ้านก็จะเป็นส่วนรับแขกครับ แล้วก็ จะมีห้องสำหรับ Family Room Living Room นะครับ พอเคลื่อนมาทางด้านหลังนะครับ จะประกอบด้วยสระว่ายน้ำแล้วก็ฝั่งเป็นเรือนบริการครับสำหรับ
อืมค่ะพี่ไอคะแล้วราคาบ้านหลังนี้สนนราคาประมาณเท่าไหร่คะ
พวกแม่บ้านนะครับ ก็ถ้าเป็นพื้นที่เฉพาะตัวบ้านนะครับ อยู่ที่60ล้านครับ
ค่ะ ค่ะ
อันราคานี้คือเรายังไม่รวมที่ ส่วนเรือนบริการกับสระว่ายน้ำนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะก็คือถ้าเกิดว่ามีสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วก็เรือนรับรองเนี่ยจะต้องเพิ่ม
ก็
เป็นราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่ใหญ่คะ
ราคาจะอยู่ที่90 ล้านบาทนะครับ
อืม และตอนนี้นะคะเซนก็อยู่กับบูธ Natural Home นะคะ และเราก็จะมาพูดคุยกับคุณโจด้วยนะคะว่าบ้านหลังนี้มีคอนเซปต์ยังไงนะคะ แล้วก็มีราคาประมาณเท่าไหร่คะคุณโจคะ
ต้องบอกก่อนคอนเซปต์จาก Natural Home เนี่ยบ้านอิงธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาติ
ค่ะ
บ้านนี้จะเป็น Oriental นะครับพิเศษก็คือจะมีเรือนรับรองนะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ดี
ค่ะ
หรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้
ค่ะ
มีมุมที่สามารถ เห็นสระว่ายน้ำได้นะครับ
อืม
แล้วก็มีเรือนรับรองหรือศาลาเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจเวลาเพื่อนคุยเวลาหลังกินข้าวเลิกงานอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะคุณโจคะแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
บ้านหลังนี้เนี่ยราคาพิเศษในงาน 8 ล้านบาทครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็พิเศษในงานอย่างที่ผมบอกว่า บ้านรุ่นนี้เนี่ยจะแจกรถยนต์ Accord
ค่ะ
ครับ แล้วก็พิเศษในงานจริงๆเฉพาะรายการ TNN หลังเดียวด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปแล้วก็หลังเดียวเท่านั้นนะฮะมาก่อนก็จะให้สระว่ายน้ำมูลค่า
หลังเดียวเท่านั้น จะให้
400,000 บาท
โอ
ครับผ้ม
ใจดีมากเลย
ครับ
เฉพาะ ท่านแรกท่านเดียวนะคะที่เนาะติดตามรายการของเราเป็นแฟนรายการของเราก็จะได้รับสระว่ายน้ำฟรี
ท่านแรกครับ
คุณผู้ชมคะและนอกเหนือจากคฤหาสน์หรูราคา 90 ล้าน หรือว่าจะเป็นบ้านขนาดกระทัดรัดสไตล์ธรรมชาติราคา 8 ล้านแล้วนะคะ ที่นี่นะคะงานนี้เขายังมีรูปแบบบ้านละลานตา ที่เซนเชื่อว่าคุณผู้ชมที่คิดจะสร้างบ้านจะต้องถูกใจสักหลังแน่นอนนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเซนจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหุ่นยนต์ปริศนาที่ว่ากันนะคะ ว่าเขาจะมีความสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ และตอนนี้ล่ะค่ะที่เซนพาคุณผู้ชมมาเจอกับหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องตองนะคะ แล้วหุ่นยนต์ก็คือขับเคลื่อนด้วยน้องซันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสอบถามน้องตองก่อนว่าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ
ครับผม ครับผมหุ่นยนต์ตัวนี้ครับเราตั้งใจพัฒนาเพื่อในใช้ในการยก วัตถุที่หนักๆอะครับ
ค่ะ
ครับโดยดีไซน์ให้ออกแบบให้แบบยกน้ำหนัก อย่างน้อยประมาณ70กิโลกรัมขึ้นไปเราสามารถยกได้อะครับ
อย่างเช่นพวก
กระสอบปูนอะไรอย่างเงี้ยครับหินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเพื่อใช้ในการก่อสร้าง
กระสอบปูน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และเทคโนโลยีของการขับเคลื่อนตัวนี้คือใช้ในลักษณะแบบไหนคะน้องตอง
อ๋อเทคโนโลยีตัวนี้ครับเราจะใช้กระบอกไฮดรอลิกอะครับผมซึ่งใช้น้ำมัน
ค่ะ อืม
ครับผมเป็นตัวขยับเขยื้อนได้นะครับลองขยับให้น้องซันลองขยับดูครับทีละขาครับ
ค่ะ อ่าอ๋อโอเค
มันขยับได้ตามที่น้องเขาขยับแขน
หรอ
ครับคือถ้าเกิดน้องเขาขยับแขนเนี่ยครับ
อ่า
หุ่นก็จะขยับตามเขา
ก็คือไม่ต้องเหนื่อยมากใช่ไหมคะแต่คือสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าที่มนุษย์ของเราเนี่ยทำได้
ไม่ต้อง ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะและนวัตกรรมอะไรหลายๆอย่างตอนนี้กำลังพัฒนายังไงบ้างคะ
อ่าครับตอนนี้คือเราแบ่งเป็น2เฟสนะเฟสแรกคือเราพัฒนา ชื่อท่อนบนอย่างเดียวใช้ในการยกน้ำหนักอะครับก็คือโดยใช้กระบอกไฮดรอลิกที่ว่ากล่าวไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ที่เราต้องแก้ไขอยู่ก็คือส่วนขาเราอะครับ
อืม
เรากำลังใช้แรงคนในการเคลื่อนไหว
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบเป็น passive อะครับคือ
ค่ะ
ไม่ต้องออกแรงมากแต่ว่ายังออกแรงอยู่
ค่ะ
คือในอนาคตในการพัฒนาก็คือเราจะต้องออกแบบให้มัน ทำงานได้เอง
ค่ะ
ครับไม่ต้องมนุษย์ไม่ต้องออกแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มาช่วยผ่อนแรงอย่างตอนนี้คือน้องซัน รับน้ำหนักของ
ครับบางส่วน
หุ่นยนต์ตอนนี้อยู่สักประมาณเท่าไหร่คะน้องตอง
ครับ ประมาณถ้าเต็ม100%ก็ประมาณ 10ประมาณ30%ประมาณนั้นครับ 20-30%ครับใช่
อ๋อ อืมๆค่ะก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยซึ่งอันนี้ก็คือความร่วมมือกันนะคะระหว่างสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านและก็ตราช้างนะคะที่พัฒนานวัตกรรมแบบนี้มาเป็นสุดยอดเทคโนโลยีในการสร้างสรรค์สร้างบ้านเลยทีเดียวซึ่งคุณผู้ชมอาจจะเห็นนะคะในอนาคตต่อไปเราจะเห็นหุ่นยนต์แบบนี้มากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้การสร้างบ้านนั้นง่ายขึ้นด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน้องๆทั้งสองคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับผม ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ